อันนี้คือลักษณะเสียงของท่อเดิมนะครับ อันนี้ก็ท่อสแตนเลสก่อน แต่เป็นทรงเดิม เสียงจะไม่หนีกัน
แต่นุ่มกว่าหน่อย
สูงกว่าแล้วก็มันจะแตกต่างก่อนตอนที่เรารอบสูงสูงเสียงจะออกดี อันนี้การคายจะดี ส่วนอันนี้เป็นไทเทเนียม
ดูแน่นดีนะ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กันที่อู่ช่างปุ้มนิสสันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ปุ้มแนะนำตัวกับเพื่อนอีกทีครับ
สวัสดีครับผมปุ้มพรหมาสครับ
พี่ปุ้มครับวันนี้เรื่องที่จะมาขอความรู้พี่ปุ้มคือเทรนแต่งของ ตระกูล RX พวก
ครับ
Concord อาร์ เอ็กซ์ เอส อะไรต่างๆ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยครับสมัยที่คุณพ่อผมยังเป็นวัยรุ่นเนี่ยเทรนแต่ง Concord อาร์ เอ็กซ์ เอส อะไรต่างๆเนี่ยเขาแต่งอะไรกันบ้างครับ
ก็เอาความแรงเครื่อง
อ่าอ่า
เครื่องก็ เปลี่ยนขยายลูกสูบนะฮะแยงไอดีไอเสียทำคาบูแล้วก็เปลี่ยนลีด
อืม อ่า อ่า อ่า
แล้วก็มาพอพวกนี้สมบูรณ์แล้วก็มาไล่ที่ท่อ
อ่า
ท่อก็จะมีตั้งแต่ท่อเดิมเอาไปผ่าวางกลวย
อ่า
ครับ
คือด้วยอุปกรณ์ของแต่งสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีให้เลือกเยอะ
ใช่ ไม่มีเยอะ
ทำเครื่องเสร็จก็ลงท่ออีกใบหนึ่ง
ใช่ก็คือทุนน้อยปุ๊บก็เอาท่อเดิมนี่แหละผ่า
อ่า ครับ
ผ่าเสร็จเอาไส้ที่มันเก็บเสียงเนี่ยทะลวงออกให้มันบางที่สุด
อืม
แล้วก็ตีกลวยออกมา
วัตถุประสงค์ที่ทำงั้นเพื่อ
ให้การคายไอเสียได้ไวขึ้นเพราะไอดีเข้าเข้าเยอะไอเสียก็ต้อง
ครับ
พร้อมระบายออกเหมือนกัน
คือด้วยเครื่องที่เราทำที่โมขึ้นมาเนี่ย
ใช่
เรื่องการระบายมันต้องให้สม
ใช่ต้องต้องสมดุลกันอ่าใช่
สมต้องให้สมดุลกันเพราะฉะนั้นต้องทำให้มันโล่งขึ้น
ใช่ครับ
ก็ผ่าท่อเดิมผ่าเอาไส้เดิมออก
ผ่า ใช่ถูกหน่อย
ติดครับ
ก็หลักร้อยเมื่อก่อนผมทำหลักร้อยครับ
อ่าอ่า ก็สมรรถนะที่ได้ก็คือเรื่องตอบสนองเรื่องความแรงอัตราเร่งมากขึ้นเสียงด้วย
ใช่ ใช่เสียงก็จะแป๊ดหน่อยอืมแต่ถามว่าดีสุดไหมมันก็อาจจะไม่ใส
อ่า อ่าอ่า อ่าชุดแรกเลยท่อที่ทำก็คือท่อเดิม
ท่อเดิมก่อนครับ
มาผ่าก็คือท่อเดิมลักษณะแบบนี้
ใช่
นะฮะ จุดที่ผ่ามันคือตรงไหนพี่ปุ้ม
อ่าก็จะเป็นตามรอยต่อพวกนี้
ฮะ
ตามรอยต่อ
อืม
ครับบางทีก็อาจจะโดนโดนผ่าหลบหลัง
อ่า
ผ่าหลบหลังเพื่อที่จะวางกลวยแล้วทำให้โล่ง
ก็คือผ่าแล้วก็เอาชิ้นส่วนเดิมข้างในออก
ใช่ครับบางส่วนที่ที่เป็นตัว
แล้ว
กักเสียงหรือตัวซับเสียงเนี่ยให้มันออก
ฮะ
เพื่อให้ให้วัสดุมันบางเพราะนี้มันจะมีพวกซับเสียงอยู่ข้างใน
ครับ ตอนนี้แต่ละสำนักมันต้องมีหลายสำนักใช่ไหม
ห้อง ใช่แล้วแต่สูตรเขาจะวางจะวางกลวยไส้ยาวเท่าไหร่เจาะรูยังไงกลวยลึกขนาดไหนตื้นขนาดไหนเพื่อไล่ไล่เสียงไล่ไล่ไอเสีย
อ่า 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 ครับ อืมอืม
ครับ
แล้วร้านแต่งที่ทำท่อเดิมอย่างเงี้ยสมัยก่อนมันมีมากน้อยยังไงมีสำนักอะไรบ้าง
ก็มีเยอะพวกร้านช้างอะไรก็นี่
อ่า
ร้านที่นนท์ ครับอย่างนั้นก็มี ก็มีร้านอุ้ยเยอะเยอะเยอะแยะเลยครับทำช่างเนี่ยเมื่อก่อนจะเป็นพวก
อ่า
สายสายฝีมือด้วยการลอยเชื่อมอะไรเงี้ยมีเยอะมากครับ
อ่า อืมอืมอืม
ช่างบ้านๆบางทีไม่มีชื่อเสียงก็ทำวิ่งด้วย
อ่า
แถวคลองนี่ก็มีร้านอาชาติอะไรเงี้ย
ครับ
ครับไอตัวห้องกั้นต่างๆเนี่ยเอาออกแล้วก็ไอ้ไส้ที่มันอยู่ข้างในเนี่ยตะแกรงอ่ะเอาออกเพื่อให้ให้วัสดุเนี่ยมันเหลือเปลือยข้างในเหลือแต่เปลือกไม่ให้มีไส้ตรงกลาง ครับ
คือให้มันโล่งนั่นแหละ
ให้มันโล่งที่สุดแล้วก็มาไล่ไล่ไส้ท่อเอาครับแล้วก็ใส่ใยแก้ว
อ่า ครับ การพัฒนาต่อมานอกจากเอาท่อเดิมมาผ่าแล้ว
ครับ
มีการ
เป็นม้วนท่อม้วน
อืม
ม้วนทรงกระดก
ครับ
ซึ่งซึ่งจะมีทุนขึ้นมาหน่อยนึงอ่าเมื่อก่อนก็ประมาณพันกว่าบาทสองพันห้าอะไรประมาณนั้น
อ่า อันนี้เป็นลักษณะของท่อแต่งของสำนักต่างๆแล้วครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ยุคนั้นก็อย่างตัวอย่างคือใบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แต่พวกนี้ก็จะเป็นแถวพุทธมณฑลทั้งนั้นอ่ะ
อ่า
ร้านตี
อืมอืม
พุทธมณฑล
ครับ
สายสองสายสามสายสี่อันนี้เป็นเหล็กอืม
อย่างตัวนี้ออกแบบมาสำหรับ Concorde
ใช่ครับ
อาร์ เอส ใส่ได้ไหม
ใส่ได้
อ่าก็คือตระกูล อาร์ เค
อาร์ เอ็กซ์ เอสอะนะ
อาร์ เอ็กซ์อาร์ เอ็กซ์ ได้หมด
อาร์ เอ็กซ์ เอส อะนะ อ่าเขาแค่เปลี่ยนก้านคอร์ด ก้านลูกก็เป็นชุดคอร์ดแล้ว
อ๋อ
เขาเรียกว่ายัดไส้หมก
ครับเพราะฉะนั้น
อืม
ก็ท่อตัวนี้ก็ใช้ได้ทั้งครับ
ได้หมด อันนี้คือเป็นเหล็ก
ครับ
ปัญหาของเหล็กคือสนิม
อ่า
ทำยังไงพ่นสียังไงก็มีสนิมนอกจากเอาไปชุบโครเมียม
อืมอืม ครับ ตัวนี้ดีกว่าท่อเดิมผ่ายังไง
เอ่อบางขึ้น
อ่า
ครับผมแล้วก็โล่งแล้วก็เสียงใส
ครับ
เสียงมันจะใสเพราะ
อืม
แล้วก็วิ่งวิ่งดีกว่าการคายเบากว่าเบากว่าจากพี่สัมผัสดูรู้เลย
น้ำหนักตัวนี้เบากว่าท่อเดิม ครับ อ่าอ่าอ่า
น้ำหนัก
ครับแล้วก็ชิ้นส่วนภายในทำให้มันระบายไอเสียได้ดีกว่า
ใช่ครับแล้วก็ไส้
ครับ
ก็เสียงจะเพาะกว่านุ่มแต่เวลาเราซัดในรอบสูงเสียงจะรีดออกมาได้ดีกว่า
ครับผม อ่า
ครับ
ซึ่งซึ่งทรงเนี่ยในยุคนั้นน่ะที่เป็นท่อสไตล์เนี้ยก็แบบประมาณนี้
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
ครับผมไม่ว่าจะสำนักไหนก็ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
อ่าเรียกกันว่าท่อม้วน
ท่อม้วนเพราะว่าตรงปลายมันจะม้วนม้วนเนี่ยคือเนี่ยตรงนี้ม้วน
ท่อม้วน อ่า อืมอืม
ซึ่งจริงๆแล้วปลายตรงนี้มันเป็นแท่งออกมาแต่เอาม้วนนี่กบไว้
ครับ อ่า
แต่มวลไอเสียก็จะวนอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
มันก็จะระบายออกไปแต่การกายไอเสียมันจะดีกว่า
อ่าอ่า ครับ
เพราะว่าแรกๆเนี่ยวัยรุ่นทุนน้อยอย่างเงี้ยก็จะเอานี่ก่อน
อ่า
ไปถึงก็เข้าร้านพาเลยพี่
อ๋อคือคือตอนนั้นมันก็มีแหละไอ้ท่อท่อม้วนเหล็กเนี่ย
มีแต่ทุนมันสูง
แต่ราคามันอ๋อ
เวลาเราสตาร์ทขึ้นเนี่ยสตาร์ททีแรกอ่ะก็เหมือนเด็กทุนน้อยอ่ะ
อ่า
มาถึงปุ๊บ ผ่าท่อ
ก็จัดท่ออ่า
อย่างแดดเมื่อก่อนก็ผ่าท่อ
อ่าใช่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 
พอผ่าท่อปุ๊บ อ่าก็ก็มาเปลี่ยนท่อท่อตีแต่ปัญหาเมื่อก่อนของของท่อพวกนี้ตำรวจจับ
อ่าใช่สิใช่สิ
ปัญหาที่ไม่ค่อยใส่ท่อพวกนี้
อ่าอ่า
คือตำรวจจับ ก็เลยมาเลี่ยงพวกนี้เอาตำรวจไม่จับคือขี่ใช้งานได้
อ่าเพราะว่าเพราะมันเป็นท่อเดิมอ่า
เมื่อก่อนน่ะตำรวจทุกสี่แยก
อืมอืม
วิ่งไปเถอะ
มา
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะมีสำนักเขียนเนี่ยอ่าเนี่ยใบไม้ทอง
อ่า ครับ อย่างตัวนี้ก็เป็นลักษณะท่อรีด
อ่าอันนี้ท่อม้วนท่อม้วนครับ
ไอ้ยท่อม้วนท่อม้วนท่อม้วน ครับผม
แต่อาจจะมีการ adapt
อ่ะ
adapt ท่อ
อย่างตัวนี้ก็เป็นท่อม้วนในยุคนั้นเหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับ
มันเป็นท่อ adapt
อ่าคือ
อาจจะที่ผมดูทรงอาจจะเหมือนท่อท่อรีดแล้วใส่ปลาย
อ่า อ๋อครับครับ
มาสวมปลายเห็นไหม รอยตรงนี้มันเหมือนท้องจะเป็นรีดแต่แล้วก็เพื่อให้ไม่ให้เสียงมันดังเนี่ย
อ่าอ่า ครับ
ก็คือเอาปลายตรงนี้มาเชื่อมต่อเห็นไหม
ครอบอ่า
รอยเนี่ย
ครับ
แล้วก็เพื่อให้เสียงมันเล่นเสียงได้เยอะขึ้น
อ๋อ
ถ้าเป็นท่อรีดนะมันจะแสบแก้วหูแวดก็เหมือนอย่างนี้
แวดอย่างเดียว ก็คือตัวนี้
อ่าตัวนี้เป็นท่อรีด
อ่า
ทรงท่อรีดจะประมาณนี้
คือท้องป่องมาเหมือนกัน
อ่าแล้วปลายออกเลย
แต่ปลายรีดอ่า
ปลายออกเลยอันนี้ลั่นแน่
ครับตัวนี้เสียงดังๆแน่ๆ
ใช่แม่นอนไม่หลับ
ครับ
ครับมีคนคิดถึง
<laughs>
ท่อรีดเนี่ยมันจะคลายไวไม่มีไม่มีมาม้วนอยู่ในนี้ฮะไอตัวไอเสียเนี่ยอันนี้จะจะจะรอจะรอไอเสียได้อีกเพราะว่าปลายอาจจะสั้นขนาดนี้
อ่า
แต่ไอม้วนเนี่ยไส้มันจะยาวถึงนี่ก็มี
อืม
ซึ่งสามารถออกได้ไวแต่เสียงก็เลยแล่น ออกมาไวแสบแก้วหูเพราะเมื่อก่อนการวัสดุเนี่ยการเชื่อมเนี่ยมันยังไม่พัฒนาเมื่อก่อนคือเหล็กเนี่ยมันง่ายสุด
อ่าเอาว่าไอ้พวกเนี้ยพัฒนาการพวกเนี้ยในยุคแปด เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ มันไล่ๆกันมาประมาณนี้
มีแค่นี้แหละแค่นี้แหละแค่นี้แหละกองเนี้ยสี่อันเนี้ย
ฮะ อ่า
อันเนี้ยขี่ก็คือเนี่ยอันนี้จะแบบ คืนวันเสาร์หรือคืนวันศุกร์จะใส่กันเยอะ เพราะว่ามันมีแข่งกัน
อ่า
คาวเบิร์กอะไรพวกเนี้ยจะใส่พวกนี้เพื่อเพื่อพร้อมรบ <laughs> เอาไปเอาไปไล่น้ำแต่อันเนี้ยคือใช้งานปกติถ้าเป็นผ่า
อ่า ครับ
ก็คือวิ่งใช้งานครับอันนี้คือเรียกสายตา
ก็ step basic ของวัยรุ่นที่ออกรถมาปุ๊บจะแต่ง
ผ่าท่อ
อ่ามันง่ายสุด
ผ่าท่อง่ายสุดแล้วก็หลบตำรวจ
ได้ส่วนตัวนี้
อันนี้
ตัวนี้ก็คือใกล้เคียงกันครับแต่ว่าอย่างต่อท่อม้วนตัวนี้อาจจะทำปลายครอบ
ใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกัน ใบครอบได้
ส่วนท่อรีดอ่า
เมื่อก่อนจะมีสองไส้อีกบิดได้ดังเงียบอืมอันนี้ก็วันเสาร์แน่เลยเนี่ยอย่างเงี้ยคือใส่ลงสนามแข่งกันอย่างเดียวอันนี้คืออันนี้
อืม อ่า อ่า ครับ
เพราะว่าถ้าขี่ใช้งานจริงๆก็
ไม่รอด
ไม่รอดไม่กี่ไฟแดง
ฮะเพราะฉะนั้นดูเหมือนว่า พี่น้อง RX เนี่ยจะไม่ค่อยนิยมใส่ท่อรีดเท่าไหร่
มีมีครับมีแต่น้อยแต่ถามว่ามันใช้ได้งานได้ไหมปัจจุบันเนี้ย
ฮะ ฮะ
ก็อาจจะเบาลงมาหน่อยนึงก็สามารถเพราะว่ารถรถพวก
อืมอืม
RX เราเนี้ยมันก็เหมือนรถรถโบราณแล้ว
ฮะ
เขาก็ไม่ได้มาซีเรียสอะไรมากเพราะ
แล้วก็ผู้ใหญ่ขี่
ผู้ใหญ่ขี่
ฮะ
มันไม่ได้แบบมาเป็นเด็กแว้นปัจจุบันแล้ว
อืมอืมอืม
อืมแต่อาจจะมีมั่ง
อ่าอ่า ที่ติดติดกลิ่นตอนนู้นอ่า
ใช่ใช่กลิ่นทูที
อ่า
<laughs> มันเล้า
ตอนนี้มาถึงยุคปัจจุบันละ
พัฒนาขึ้นมาแล้วพัฒนาที่วัสดุ
ครับ คือทรง
ทรง
ยังเป็นท่อม้วนเหมือนเดิม
ใช่ครับเนี่ยไม่หนีกัน
เปรียบเทียบอ่า
ไม่หนีกัน
ทรงเหมือนกันใกล้เคียงกัน
ครับ อืมไม่หนีกัน
แต่ที่ต่างกันเลยคือ
วัสดุ
น้ำน้ำหนักแล้วเนี่ย
อ่าอ่า
หนัก
หนัก
อ่าไอ้นี่ท่อเหล็กหนักหนัก
อ่าหนัก
แล้วตัวที่ปุ้มถือนั่นคือ
อันนี้เลสครับ
ครับ
สแตนเลสอ่ะพี่ลองถือสแตนเลสดู
เหล็กหนักจริง
ก็คือก็คือ
อ่าอันนี้เบา
มามาเรื่องวัสดุแล้วก็
ครับ
การ flow แล้วเพราะว่าสแตนเลสเราก็รู้ว่าการการอมกับการคายเป็นดีขนาดไหน
อืม
มันก็ อมอ่ะมันนานหน่อยแต่มันก็คายความร้อนได้ช้าแต่เวลามันร้อนแล้วเนี่ยการคายไอเสียมันจะไว
ครับ
มันก็เลยใช้ตัวนี้
อืม
แล้วก็มันสวยเราก็ไม่ต้องมาวุ่นวายเรื่องสนิม
อ่าไม่ไม่ต้องห่วงเรื่องเป็นสนิม
ปัญหาคือตัดปัญหาสนิมไปเลย
ครับส่วนไอชิ้นส่วนภายในของมันเนี่ยก็แล้วแต่สำนัก
ใช่
ที่จะออกแบบ
ที่จะออกแบบแล้วก็บางบางท่านก็อาจจะเป็นเลสหมดเลย
อ่า
เหรียญตรงนี้เป็นเลสแต่อันนี้เป็นเหล็กเพราะว่ามันจะแข็งกว่าสแตนเลส
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
นะฮะแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นไส้ไส้นี้เป็นสแตนเลสบางท่านก็เป็นเหล็ก
ครับ อืมอืม
ครับ
ราคาของท่อยุคนี้
อันนี้สแตนเลสนะฮะตอนนี้มีที่ผมดูถูกสุดก็อยู่ประมาณ
ตรงนี้
สามพันนิดๆแล้วก็จนถึง
ครับ
สี่พัน กว่าๆ
อืม
ประมาณนั้น
ตัวนี้มีหลายสำนักให้เลือกไหมครับพี่ปุ้ม
มีหลายสำนักให้เลือกครับมีหลายเจ้าให้เลือกก็อยู่ที่เราเราชอบ
ฮะ ครับ
เราชอบชิ้นงานเราชอบเอ่อการรอยเชื่อมอะไรเงี้ยอยู่ที่เราเราใช้
อืม ถือว่าหาไม่ยาก
หาไม่ยากครับตอนนี้เพราะว่าในโซเชียลมันมีมันเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องเดินออกไปไหนแล้วเมื่อก่อนต้องไปสะพานควายไปตามร้านดังๆจะไปตีท่อทีนึงก็ต้องบากบั่นไปหาที่ร้าน
ครับอืม อ่า ครับ อ่าอ่าอ่า
เพื่อเอารถไปไว้อย่างเงี้ยใช่
ครับ ตอนนี้งานนี้ของมีเลย
มีเลย
ครับผมงานเลทนะครับ
ใช่แล้วก็มีให้เลือกเห็นป่ะอย่างเลนเนี่ยก็จะมี
อ่าอ่า นี่เลทเหมือนกัน
เลนเหมือนกัน
ต่างกันตรงไหนพี่ปุ้ม
อ่านี่ฮะลวดลายที่คอความสวยงาม
อืมอันนี้เรียก
อ่าคอคอควัน
คอควัน
อันนั้นคอปั๊ม
อันนี้คือใช้เหล็กสองชิ้นประกบ
ปะอ่าปั๊มมาแล้วก็เชื่อมเก็บแต่อันนี้จะเป็นป้องแล้วก็มานั่งเก็บซึ่งรายละเอียดมันมันจะใช้เอ่อการเชื่อมที่เยอะกว่า
อ่า ครับ อืมอืม อ่า
ครับ
อันนี้ความสวยงามมีมากกว่าแล้วแต่เรื่องสมรรถนะต่างกันไหม
ใช่ ไม่ครับไม่ครับแต่แต่ถ้าถ้าการโฟแล้วนะตัวนี้โฟกว่านะเห็นรอยต่อเงี้ย
อ่า ฮะ ฮะ อืมอืม
อันนี้โฟกว่า
อ่าอ่าอ่าขนาดก็ใกล้เคียงนะ
ใกล้เคียงครับ
อ่าอ่า
ถ้าลอง test โฟอันเนี้ยคอควันนะผมว่าโฟกว่า
ครับ
มีการเขาเคยมีการทดสอบนะ
อืมอืม
อืมแล้วก็
ราคาราคาอย่างตัวที่เป็นคอครับผม
ไม่หนีกันครับไม่หนีกัน
ใกล้เคียง
แล้วก็พอเสร็จสแตนเลสปุ๊บก็มีการพัฒนาของวัสดุอีก อันนี้ไทเทเนียม
อุ๊ย อุ๊ยนี่เบาหวิวเลย
ใช่ครับ
ครับ ฮะ
ใช่
<laughs> อย่างอย่างตัวนี้คือวัสดุไทเทเนียม
ไทเทเนียมทั้งใบครับก็ตั้งแต่แป้นนี่แล้วก็ไส้ข้างในก็เป็นไทเทเนียม
ครับ อืม ครับความแตกต่างกับไอ้ท่อชุดเมื่อกี้ก่อนยังไง
คือมันมันเก็บความร้อนไว
อืม
แล้วก็ระบายความร้อนได้ไว
อืม
การคายก็จะดีขึ้น
อ๋อ
ครับ
คือมันไม่อมความร้อนเท่านั้น
ใช่ครับ
ครับ
ก็คือจอดประมาณสักสิบนาทีเนี่ยสามารถเอามือจับได้เลยแต่อันนี้จะจับไม่ได้พอง
อ่า ครับ
อันนี้แป๊บเดียวเย็นเลย
แล้วเรื่องสมรรถนะ ต่อการขับขี่
ก็ถ้าในการหลักหลักวัสดุเนี่ยอันนี้ถ้ามันมันมันเก็บความร้อนได้ไวเนี่ยความร้อนก็จะคลายได้ไวก็คือไม่ต้องรอเวลานานอันนี้แป๊บเดียวร้อนแต่อันนี้นานกว่าจะร้อนแต่มันคลายช้าใช่ป่ะ
อ่า อ่า ครับ อืม อ่าอ่า
พอกว่ามันจะร้อนเสร็จเนี่ยไอเสีย มันถ้าวัสดุที่ที่ร้อนเต็มที่แล้วเนี่ย มันจะไม่รับความร้อนแล้ว
ครับ
มันก็จะคลายได้ไวขึ้น
อืม
ตามตามหลักปกติของท่อไอเสียเลย
โอเคครับ
ครับแต่แต่อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นไทเทเนียม
ครับ
มันก็จะระบายได้ไว
อืมอืม
ร้อนไวคลายไว
อย่างตัวนี้ราคา
ก็หมื่นกว่าบาท
ครับ
ครับหมื่นนิดนิด
มีหลายหลายแบรนด์ให้เลือกไหม ตอนนี้มีใคร
ไทเทเนียมไทเทเนียมตอนนี้ที่ดูก็มีสองสามแบรนด์ครับอยู่ที่ที่เราเราชอบแล้วคันนี้
ครับ อืม
ครับผม
เรื่องทรงอะไรต่างๆก็ใกล้เคียงกัน
ใช่เรื่องทรงเราก็ต้องสั่งว่าจะเอาแบบม้วนอย่างนี้หรือจะเอาอันนี้เป็นม้วนทรงเดิม
อืม อ๋อครับ
อันนี้ม้วนทรงเดิมเป็นคอปั๊ม
อืมอืม
แล้วก็จะมีม้วนอย่างนี้ ม้วนทรงกระดก
อืม
แล้วเป็นคอควันก็มี
อ่าอ่า ตัวที่ผมถืออยู่นี่คืออะไร
อันนี้ไส้ครับไส้ท่อเป็นไทเทเนียม
อ่ามันให้คุณสมบัติแตกต่างกับไส้เหล็กหรืออะไรยังไง
ทุกอย่างเนี่ยทำเพื่อลดน้ำหนัก
ครับ
ครับ
อืม
ถ้าเอาเอาก็เหมือนรถแข่งอะ
อ่าอ่า
ลดน้ำหนัก
ครับ
น้ำหนักเบา ครับ
ตอนนี้ที่อยากรู้คือ สมรรถนะของท่อแต่ละรุ่นแต่ละยุคว่ามันให้ผลแตกต่างกันยังไง ครับพี่ปุ้มอย่างตัวท่อเดิมผ่า
ถามว่าหนีกันไหมถ้าไล่ดีๆไม่หนีกันหรอกครับมันอยู่แค่หนึ่งความสวยงาม
อ่า ครับ
แล้วก็หลักของวัสดุที่การคลายความร้อนได้ไวอะไรได้ไวเนี่ยมันก็ถึงพอร้อนไวมันก็คลายไอเสียได้ไวมันก็จะดีขึ้น
อืม อืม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 
คอขยายท้องโตปลายยาวก็ได้ แต่ถ้าเป็นรถ รถทำเนี่ยหรืออยู่ในไซส์เดิมเนี่ย ถ้าเป็นคอเล็กอ่ะมันก็ได้มันก็จะไม่รอรอบ
อืม
แต่เวลาขี่ไกลๆมันจะมีปัญหาเรื่องความร้อนการคายไม่ทัน
อ่า
ถ้าเราทำโฟมไม่ดีมันก็เหมือนอั้นนะฮะคายออกมาแต่คายไม่หมดอ่ะบ้วนออกมาไม่หมดมันก็จะอั้นความร้อนอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆการระบายความร้อนที่เสื้อเพราะว่า
อืมอืมอืม
เครื่อง อาร์ เอส เนี่ยมันเป็นเสื้อลม
คือถ้าเป็น step ทำเครื่องที่แบบเครื่องใช้งานเหนียวเหนียว
ใช่
เรื่องท่อเป็นปัจจัยที่ท้ายๆไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่
ก็ถามว่าซีเรียสไหมอาจจะมีแต่นิดนึง
อ่า
นิดนึงแต่ถ้าส่วนมากอายุที่เราขี่กันเนี่ยคือเน้นสวยมากกว่า
อ่า
เน้นสวยเน้นทนมันก็จะอึด
อ่า
ถ้าถ้าถ้าไล่อย่างนั้นถ้าในสนามเขาจะไล่อีก step หนึ่งอันนั้นซึ่งซึ่งใส่ท่อใบเดียวไม่จบแน่
ครับ อืมอืมอืม
ก็คือต้องต้องไล่ตาม step step อาจจะเป็นคออาจจะต้องตัดสั้นยาวเท่าไหร่อะไรยังไงต้องไล่กันไปเรื่อย
ครับ เพราะฉะนั้นในมุมของรถที่เรามาทำขี่ ขี่ใช้งานเนี่ย
ๆใช่
คือไม่ต้องไม่ต้องไปซีเรียสมาก
ใช่ก็คือสั่งท่อ step เนี้ย step ใช้งานก็ก็ท่อพวกนี้รับได้ถึงลูกลูกประมาณไซส์สองร้อย
ครับ
สามร้อยเลย
อ่า
over มาถึงสองร้อยสามร้อยไซส์ก็
อืมอืมอืม
ประมาณลูกหกเอ็ด
ครับแต่ถ้าเป็น step เครื่องที่ทำหนักกว่านั้น
หนักกว่านั้นก็ต้องไล่ท่อกันแล้วคออาจจะโตท้องใหญ่ปลายยาว
อ่า อ่าแต่อันนี้ ครับ อันนี้ก็คือต้องไปลงลึกกับอ่าสำนักแต่งท่อแล้ว
ใช่ต้องไปไล่แล้วครับใช่ครับ
อืม
ก็คือต้องเอารถไปเทียบแล้วก็ไล่ท่อกันเลยครับ
ครับ สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับในกรณีที่จะทำเครื่องหรืออะไรก็แล้วแต่ในการไล่ step ท่อจะต้องดูอะไรบ้างครับพี่ปุ้ม
ดูก่อนว่าว่ารถเราทำมาเยอะไหมถ้าทำมาไม่มากก็ท่อตามท้องตลาดเนี่ยลองรับ
ครับ
ลองดูก่อนดีกว่า
อ่า
อืมถ้าสมมติถ้าคนเล่น อาร์ เอ็กซ์ อยู่แล้วเนี่ยมันจะมีกลุ่มมีเพื่อนเนี่ยขับมาหาเขาแบบพี่ลองหน่อย
อ่า
แล้วลอง test ดูได้อย่าเพิ่งไปเสียตังค์เลยถ้ามีเพื่อนนะ
อ่าอ่า อ่าอ่า ครับ
แล้วก็พอได้ปุ๊บเอออันนี้ก็วิ่งได้แล้วก็โอเคในระดับหนึ่งเพราะลากสุดเสียงโอเคแล้ว
อ่า ครับ
แต่ถ้ารถคุณทำมาแบบสุดๆแล้วเนี่ยก็คือลูกใหญ่ทำเกียร์ทำเขาทำคลัตช์มาเนี่ย ก็ต้องให้สำนักนั้นน่ะ ให้ไล่ท่ออีกทีหนึ่ง
อืมอืมก็คือต้องต้องต้องดูรายละเอียด
ใช่ต้องดูรายละเอียดว่า
เยอะ
ไอ ดี เปิดเยอะไหมไอเสียเปิดเยอะไหมลูกเท่าไหร่
อืม
ชักไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องไล่ท่ออย่างนั้นคือคือเล่นยาว
อ่า
ปัจจุบันเนี่ยในกลุ่ม อาร์ เอ็กซ์ เนี่ย ที่ทำเนี่ยมันก็ไม่ได้มาไล่ชักอะไรกันมาก
ครับ
ไม่ได้ทำลูกโตก็คือขี่ standard ท่อพวกนี้สามารถรองรับได้แล้ว
ครับถือว่าเป็นอีกความรู้หนึ่งในในเรื่องของ อาร์ เอ็กซ์ นะครับ
ครับ
ยังมีเรื่องเรื่องต่างๆในของ อาร์ เอ็กซ์ ไม่ว่าจะเป็นสูตรแต่งทรงแต่งอีกเยอะแยะเลย
ครับ
ครับเดี๋ยวโอกาสหน้ามาขอความรู้พี่ปุ้มอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่ปุ้มครับสวัสดีครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ